ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่เพจพยาบาลฟินบอพี่น้องครับมาเบิ่งเรื่องเล่าวของฝ่าฝนสำหรับวันที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีสานบ้านเฮามื้อนี้เพิ่นว่ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งครับบริเวณจังหวัดที่มีโอกาสเกิดฝนตกได้ในมื้อนี้นั่นก็คือมีเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์มุกดาหารยโสและอำนาจเจริญเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องเดี๋ยวผมพามาเบิ่งอัปเดตรายชั่วโมงว่าตอนนี้มีกลุ่มฝนอยู่ทางใดแน่ เนาะครับเนาะเอาอุดรธานีครับตอนนี้กำลังแห้งเลยนี่ครับ อ่ารู้สึกว่าจะกินพื้นที่เกือบทุกอำเภอของอุดรครับในช่วงตอนนี้เก้าโมงกว่านี่ครับพี่น้องครับนี่ครับเบิ่งเลยครับ นี่หม่องกำลังแห้งอยู่ตอนนี้ มี ในส่วนของพื้นที่อำเภอหนองแสงนะครับอยู่ทั้งผู้นี่ครับตอนนี้ฝนแห้งนี่ครับทั้งผู้ห้อง แล้วก็ทางหนองบัวซ้อ แล้วก็กินพื้นที่กุมภาวาปีนะครับว่ามันเกือบทุกอำเภอของอุดรในช่วงนี้ แล้วก็ มีทางไหนแน่ เนาะครับที่กำลังกินพื้นที่อยู่ห้วยครับกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เด้ มีมุกดาหาร มีสกลนครนครพนม แล้วก็บึงกาฬมีหนองคายนี่ครับแมนมันไหลฝนเลยครับ หนองบัวลำพูนี่ครับพี่น้องครับกลุ่มฝนกำลังกินพื้นที่อยู่ในขณะนี้ ส่วนขอนแก่น นะครับยังว่างเปล่าอยู่เลยครับเห็นว่าครับขอนแก่นขอนแก่นกาฬสินธุ์ยังถือว่าว่างเปล่าร้อยเอ็ดก็ว่างเปล่า ชัยภูมิก็ว่างเปล่า นะครับสำหรับกลุ่มฝนพี่น้องเดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งสำหรับพื้นที่ฝนที่มันกำลังกินพื้นที่อยู่ในขณะนี้ครับ นี่ ฝนสิอยู่ในส่วนของตอนบนของภาคอีสานครับแล้วก็ประเทศลาว นี่ครับมีสำนีครับสำหรับกลุ่มฝนช่วงเช้าได้นี่แต่ว่าหลังจากนี้เที่ยงไปหาบ่าย อันนี้บ่ทันได้อัปเดตนะครับแต่ผมอัปเดตให้เบิ่งในช่วงปัจจุบันตอนนี้เก้าโมง ยี่สิบเจ็ดนาทีในส่วนของภาคอีสานครับอ่ามีฝนนี่ครับกลุ่มใหญ่เติบครับกินพื้นที่หลายจังหวัดแล้วก็ภาคเหนือนี่ครับน้อยๆครับภาคเหนือบ่หลายเท่าอีสาน ภาคกลางมิดจัดเลยครับนี่ ตะวันออกมีจุ่มๆหน่อยๆนี่ครับอยู่หม่องนี้ภาคใต้ก็บ่ทันได้เข้าปานใด นี่ครับพี่น้องอ่าสำหรับในส่วนของฝนที่เกิดขึ้นก็เนื่องจากมรสุมครับที่กำลังพัดผ่านอยู่ในขณะนี้บวกกับหย่อมความกดอากาศต่ำเนาะครับเนาะ นี่ก็คือในส่วนของการอัปเดตฝนรายชั่วโมงวันที่สิบสองสิงหาคมฝากเพจพยาบาลฟินบอไว้นำเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเขามาเบิ่งแล้วก็ซอยกันกดไลค์กดแชร์เนาะครับขอบคุณหลายๆพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ